สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่ 20 สิงหาคม 2568 นะคะ FC ขาวันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้าไม่หลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 18 กันก่อนดีกว่าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านคะสำหรับวันที่ 18 นะคะ ทุกคนใจให้เด่นอยู่ที่ 5 และ 6 นะคะ ทุกคนวันนี้เสียดายมากนะคะ ทุกคน 6 กระดกหัว <laughs> พี่น้องเสียดายนะคะ ทุกคนค่ะเจไม่ได้จับคู่ให้เนาะทุกคน FC ในกลุ่มได้กันอยู่นะคะ ท่านกระดกเอง <laughs> ท่านเก่งมากนะคะ ทุกคนเจก็บ่เป็นคนเล่นเลขเนาะพี่น้องลืมนะคะ จะให้เด่น 5 และ 6 ทุกคนมา 7 9 5 9 7 ทุกคน 6 กับหัวเป็นเลข 9 ทุกคนค่ะโอ้ยเสียดายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็กลับหัวได้พี่น้องคู่ที่ชอบ 6 7 ใช่ไหมคะมา 97 ค่ะทุกคน 7 9 5 9 7 เลขเด่นประจำวันมาเลข 7 2 หลุดนะคะ 7 มาหลักร้อยพี่น้องค่ะเอาทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่า หลักร้อยนะคะที่ทุกคนถามหา ชอบเอาเลขเด่นประจำวันมาเป็นหลักร้อยนะคะ FC สังเกตดูได้เนาะทุกคนก็บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดทุกคนไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 20 นะคะ วันพุธถ้า FC ชอบ FC ก็ตามนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบ FC หยุดพักพี่น้องมีเข้ามีหลุด ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน ใจก็ไม่ได้สามารถทราบได้เลยว่า วันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับแนวทางเนาะค่ะ เอาไปหลุนต่อพี่น้องสำหรับวันที่ 20 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ใจได้มา 3 และ 4 ทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนเรามาดูกัน คู่ความน่าจะเป็นนะคะ 3 7 7 3 39 93 35 53 32 23 4 ค่ะ 43 34 49 94 47 74 45 54 ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้ค่ะ FC ค่ะ 43 34 นะคะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่พี่น้องหาคู่มาก็เด้อบัดนี้พี่น้องขาโอ้ยมามักหลายคู่แต่เนาะบัดนี้ 32 23 นะคะ ทุกคนชอบเนาะทุกคนถ้าทุกคนไม่ชอบทุกคนก็จับคู่ใหม่นะคะ คู่ที่ใจจับให้บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดบางวันตัวเด่นก็หลุดเข้าป่าก็มีนะคะ ทุกคนบางวันก็เข้าบางวันก็เข้าป่าเป็นเรื่องธรรมดาของแนวทางเนาะทุกคนค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ วันพุธเนาะทุกคนอยู่ที่4กับ9ค่ะสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันว่าทุกคนจะชอบไหม3นะคะ 3 4 4 3 3 9 9 3 3 4 4 3เป็นคู่ตัวเด่นเนาะทุกคน4ค่ะ 4 4 4 9 4 9ก็ตรงกับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนค่ะแต่ก็จับให้เหมือนเดิมนะคะทุกคนถ้าวันไหนตัวเลขน้อยถ้าวันไหนตัวเลขไม่น้อยทุกคนก็ถ้าชนกับเลขเด่นประจำวันทุกคนก็ดูเอาที่เลขเด่นประจำวันเนาะค่ะทุกคน มือนี่นะคะ ทุกคนพี่น้องมักเลขใดใจมัก3 4 4 <laughs> แล้วแต่ความมักดอกทุกคนค่ะแล้วแต่ความชอบนะทุกคนติดไว้บาทหนึ่ง2 บาทพี่น้องค่ะเพื่อมา <laughs> ก็ชอบไปนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางเอาลืมนะคะ4ค่ะ 4 4 4 9เนาะทุกคนลืมนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะวันที่20 สิงหาคม 2568 วันพุธเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้เจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ